อันนี้คืออะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวเนี้ย จานบิน หรือว่าบูมเมอแรง มันจะบินได้ไหม
ได้มันตึงได้
อันนี้ต้องวัดไหม หรือว่าฉีกเอาคนเดียว
ฉีกเอาคนเดียว
เขา ตึงมือตึงตีน Ozone พับได้กี่แบบละ
หลายแบบนะ
ระหว่างของเล่นกับกระดาษ Ozone ชอบอะไร
กระดาษ
Ozone เล่นกระดาษหมดไปกี่ปึ้งละ
หลายปึ้งละ
คิดว่าอันนี้จะสำเร็จไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม <laughs> อ่ะสู้ๆไม่จะรอว่ามันบินได้ไหม ลองยัง อือหือ ต้องมีแง้นมาด้วยเหรอลูก อืม
อืม
อือหือ
มีภูเขาเลย
อืม
ถ้าตรงนั้นจะไม่รู้
อืม พร้อมยัง อ่ะ ไหนดูสิ อย่าพึ่งดิ โอ้โห อย่าพึ่งสิ เอาไหม เอาไหม วู้
ทำไมมันไม่มันต้อง
มันไม่กลับมาเหรอ มันต้องกลับมาเหรอ เออ อันไหนอ่ะ อัน อัน อันที่มันม้วนกลับมา อันที่ Ozone พับแล้วอ่ะ ไหนดูดิ บูมเมอแรงอีกอันอ่ะ ไหนดูสิ มันกลับมาไหม
มีมีมีเดี๋ยวเอาโชว์ให้
อ่ะ มาโชว์สิ มาโชว์สิ เจอไหม มันเออ มีไหมอ่ะ โอ้มีไหน ไอ้บูมแมลงสีสวยๆโอ้ เอาไหมเออไหนดูสิมันกลับมาไหม <laughs> ทำไมไม่กลับมาละรอบเนี้ยโซน หืม เดี๋ยวดิโชว์อีกอันดิ อืม อืม อ่ะเร็วโชว์เร็ว มันกานี่มันใกล้ไปเปล่าเออ โว้ <laughs> เกือบค้างอย่าไปให้มันค้างดิมันเอาไม่ได้เออโอ้ยเกือบบินกลับไปแล้วนั่น อืมเก่ง